ชานเกมเมอร์ เออทำไมจะออกขวาตลอดเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยมีนางห้ำนางห้ำ
นางรำนางรำผิดปกติแล้ว
นางห้ำนางห้ำ
นางรำผิดปกติแล้วเฮ้ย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 ทำไมมันเฮ้
เว้ยเว้ย
ย เฮ้ย
เว้ย มันตบยากอ่ะ ตบยากอ่ะ
ตกกลางทางตาย
โอ้ ตกข้างทาง
เร็วอ๋อมีวิญญาณลอยออกจากร่างด้วย
โอ้ยลอยลอย โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บสวัส่ดีครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวจากจังหวัดบางจากนะคะเราจะไปดูอะไรอ่ะหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้ง
ต่างจังหวัดบางจาก ฮะ ไหนหมูเด้งคืออะไรอะไรคือหมูเด้ง
บางจากเราจะไปบางจาก
โอเคเราจะไปบางจากฮะขับรถชมวิวฮะ
แล้วเราจะไปบางจากไปทำไม
โอเคเดี๋ยวเรามีรถให้คันหนึ่งนะฮะ
และอันนี้เราไปทำอะไรฮะบางจาก
เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดยามค่ำคืนนะฮะไปกันเลยไหมฮะไปกันเลยไหมฮะ
ว้าว
ไปเลยฮะไปเลย
มีอาเนียด้วย
มาเลยนี่สองคนสองคนสองคน
ว้าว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 
มาตามมาเลยตามมาเลยโอเค เอามีกับพื้ อ๋อ
ว้าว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 
มาเลยฮะ โอเค
มีก็นึกว่า
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วโอ
ว้าอุ้ยผู้ชายเป็นคนขับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
วันนี้เราจะไปบางจากกันนะเส้นทาง
โอ้โหไม่มีหน้าด้วย
เส้นตรงยามค่ำคืนนะอุ้ยโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
อ้าวพันมีไม่ได้เป็นคนขับอุ้ยมีพาด้วยอ่ะโคตรสวย
เฮ้ยบรรยากาศเอาเลยอ่ะเฮ้ยมีวิทยุอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีเพลงด้วย
ข้ามาจอมชามก้อยช่างมอยจะ
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วย
วิเท่
ไปยังฮะไปยังฮะเอาเลยไหมฮะ
ไปเลยไปเลย
โอเคตอนนี้เที่ยงคืนนะฮะ 0.00 นะ
ฉันคนเดียวก็ท่านมาตุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเพลงโคตรดีเลย
เจอโอ้ยไปเลยไปเลยโอ้
เฮ้ยไปสิฮะ
โหเพลงเป็นแบบเสียงดีอ่ะ
เออ ว้าเรามากันแค่สองคนเหรอเนี่ย
เฮ้ยป้ายบางจากฮะโอเค
บางจากเออโอเค
กติกาแบบนี้คือยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะโอ้มีศาลาด้วยฮะทางขวามีศาลาฮะโอเคฮะ
เราดูป้าย อ๋อ โอ้เพลงชิลๆเลยอะ
โอ้ชิลมากเลยข้างซ้ายก็มีศาลาฮะ
แล้วมันไม่ใช่เพลงยาวค่ำคืนมืดมืดเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นเวอร์ชัน Roblox ฮะเฮ้ยทางขวานี่มีโบสถ์ด้วยทางขวามีโบสถ์กับต้นกล้วยด้วยป่ากล้วยฮะ
อ๋อโอ้ โห อย่าพาเราตกน้ำนะ
โอ้ ยเราจะไม่พาไปเจ็บตัวแน่นอนนะอุ้ยง่ายอ่ะขับตรงๆไปเฉยๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเบรกเฮ้ยมีมาลายเดี๋ยวนะอ่านก่อนอันนี้เขาอ่านว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะหากมีอะไร
โอ้ไม่มีวัน เฮ้ยเย้ หากมีอะไรผิดแปลกปกติให้เลี้ยวขวาไม่มีอ่ะไปทางซ้ายไป
หากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาอ๋อเมื่อกี้ปกติใช่ไหมก็คือปกติก็คือให้เลี้ยวซ้ายโอเคไปแล้วไปแล้ว
ไป
ขับรถไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> ถ้าเราถูกอะครับนาฬิกาจะเดินฮะตีหนึ่งแล้วอันนี้เราถูกฮะถูกโอ้โห
อ่าทีนี้
โอเคไปเลยฮะไปเลยฮะไอ้หมูเอ้ยอย่าซิ่งอย่าซิ่ง
ไปต่อ ไปกันต่ออุ้ยมืดตึ๊บ
อย่าซิ่งนะนายอย่าซิ่งนะ <laughs> เราต้องค่อยๆไปนะอย่าซิ่งอย่าซิ่งโอเค
บางจากโอเค
ดูตรงนี้ฮะศาลามีอะไรผิดปกติไหมไม่มี
สาราสาลีตุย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 
ศาลาปกตินะฮะ โอเคฮะ โอ้ นี่อะไรเป็นไง
สิ้นไม่มีวันสิ้นสุด
ศาลาปกติ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะ
ศาลาสีแดง
เราจะวนลูปอยู่เนี่ยฮะถ้า ป่ากล้วยฮะ
เอ๊ะอุ้ยมีต้นกล้วยไม่มีผีตานี
เฮ้ยเดี๋ยวนะมองข้างหลังก่อนมีใครมานั่งข้างหลังไหมมีใครมานั่งข้างหลังไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีใครนั่งหลังรถนะฮะโอเค
มีถังขยะด้วยถังขยะ
ฮะเริ่มเสียวฮะเริ่มเสียว
เราเอาถังขยะขึ้นบนรถได้ไง
เอ้าเหรอมีถังขยะด้วยเหรอไหน
ถังขยะอยู่บนรถ
มีด้วยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ถังขยะเบาะโทษทีตาลาย
โอเคโอเคอ๋อนี่ปกติปกติปกติ อ๋อเบาะไม่ใช่ถังขยะโอ้โถ
มี
น่าจะปกติฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค
ตอนแรกมันมีถังขยะหรือเปล่า
ไม่หมูอ่ะ
อ๋อ
โอ้หมูมากเลยอ้าวมีสิ่งผิดปกติเอาศูนย์เริ่มใหม
ใช่เปล่า อ้าว เบลอ่
อะไรอ่ะสังเกตให้ดีฮะสังเกตให้ดีฮะ เออขับรถดูหวาดเสียวเลยคืออะไรอ่ะอะไรผิดปกติอ่ะนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่มีโอเคค่อยๆมองฮะช่วยกันมองฮะช่วยกันมองฮะ
บางจาก เดี๋ยวไป
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
เออ
ตก
คุณยายสปีด
โอ้ไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้วโอเคไม่ปกติแล้วเมื่อกี้มีคนตัดหน้าโอ้ไม่ปกติแล้วโอเค
โอ้อะไรเนี่ย ดูคุณยายสปีดคุณยายไม่โดนรถชนเหรอคะ
โอ้โห มันทะลุรถเราไปเลยอ่ะ
มายามค่ำคืนขนาดนี้มันไม่ปกติ
ไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติให้เลี้ยวขวาครับโอเค
นี่
โอเค
โอ้ยเพลงเร้าใจเหลือเกิน
เฮ้ยอ๋อโอเค หนึ่งฮะตีหนึ่งแล้วฮะตีหนึ่งแล้วฮะโอเคเราต้องอยู่ให้ได้ถึง6 โมงเช้าฮะโอเค
7 โมง
7 โมงเลยเหรอโอเคโอ้ตรงนี้ปกติฮะศาลานี้ปกติฮะ
7 โมง 7 โมงเลย มันจะได้เช้า อ่า
โอเคไม่มีอะไรฮะศาลานี้เป็นอะไรไหมมองศาลานี้หน่อยฮะไม่มีอะไรโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอะไรสีขาวเหมือนเดิม
โอเค ตรงโบสถ์กับป่ากล้วยนี่มีอะไรไหมฮะไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีผีตานี
โอเค ไม่มีผีตานีนะโอเค อุ้ยชิวอย่างเงี้ยรอบนี้ก็สบายเลยฮะโอ
ว้าอยากเป็นคน้ขับบ้าง
โอเค เฮ้ยอันนี้ปกติดิปกติ
สายถนนเริ่มหายไป
เพลงก็เข้ากับบรรยากาศเลี้ยวเลี้ยว ขับรถไม่คล่อง
ในเส้นทางนี้ เนอะ
โอเคตี 2แล้วฮะอุ้ยผ่านหมูอ่ะมียากกว่านี้ป่ะฮะมียากกว่านี้ไหมฮะ
โอ้ตีสองใช่แล้ว บางจากโอ้ยฟังไม่ทัน
ง่ายอ่ะ
มีไหม
โอ้โห
มืดว่ะ
มืดอ่ะ เขาบอกว่าขับต่อไปเอ้ยอะไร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 เฮ้ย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 อะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
เฮ้ย มีคนมาลำโอ้ย
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมาโอ้ยมีนางรำด้วย
เดี๋ยว ขยับขึ้นไปนิดนึงขยับขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีนางรำด้วย
เฮ้ย เอาอะไร
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วมีนางรำด้วย
พี่
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มีนางล่ำ
โอ้ยมีนางรำด้วยไปแล้วไม่
นางล่ำมาล่ำกลางทะเลเอ้ยไม่ใช่กลางศาลา
กลางศาลาไม่ปกติแล้วไม่ปกติรีบไปเลยรีบไปแล้ว
ไม่ใช่กลางทะเล เลี้ยวขวาเลยเออปกติ
เลี้ยวขวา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 ผิดปกติเลี้ยวขวา ผ่านไหมผ่านไหม
เพลงมันช่างเร้าใจไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ปะ
โอเคไม่แน่ใจฮะอุ้ยตี 3แล้ว ไปต่อเลยฮะอุ้ยหมูอ่ะ
สาดไฟข้างหน้า
มียากกว่านี้ไหมฮะ สังเกตไงเฮ้ยคุณลุงคุณลุง
บางจาก
คุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงลงลงขึ้นมา
คุณลุงครับ คุณลุงขับรถไหมขึ้นลุงไหม
ลงล งจ่อดิ
คุณลุงคุณลุงจะไปไหนอ่ะนี่มันมืดมืดค่ำค่ำมืดมืดไปไหนเหรอ
ลง ลง เกษียณแล้วสมองเสื่อมเดินไปทั่วไปที่
ไปแล้วไปอยู่แล้วไม่น่าใช่คนปกติ ไปดีกว่าเว้ยอันนี้ผิดปกติฮะโอเค
ลุงเขาน่าจะแก่เกษียณแล้วเขาก็เลยแบบว่าสมองเสื่อมเดินไปทั่วไปที่เนาะ
โอ้หมูอ่ะหมูอ่ะ โอเคโอเคฮะ
เออคนแก่อะเออ
แกทำไมมาเดินตอนกลางคืนอ่ะผิดปกติแล้วไม่ใช่ละ
เออ เราจะรู้ไหมล่ะ ไปถามผีตานีตรงนั้น
เยอะมีผีมาทางนี้ด้วยเหรอมีด้วยเหรอไม่เห็นอ่ะ
ไม่มี เห็นแต่คนแก่เดิน
โอเค
ข้ามถนนมาตุย โหเพลงนี่ก็เร้าใจเหลือเกินอุ้ยตีสี่แล้ว
นะ โอ้โหตีสี่อ้าวตีสี่แล้วตีสี่แล้วง่ายอ่ะ
ตีสี่แล้ว
มียากกว่านี้ไหมฮะ เฮ้ยอะไรตรงนี้ปกติไหมปกติโอเค
เดี๋ยวเปิด
โอเคฮะ
ลงมาโกยโกย
ลมมาโกยๆคืออะไร ศาลานี้ปกติโอเคไม่มีอะไรฮะศาลานี้ปกติฮะเลี้ยวไปเลี้ยวมาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว โอ้
โอเคโอเคฮะ
ขับดีๆเลยสิ
ขับไม่ดีคนขับไม่ดีโทษทีฮะ โอเค เฮ้ยนี่น่าจะปกติฮะ
เส้นทางไม่ไปไหน
โอเคฮะ
โอ้ยเดี๋ยวตกเลยตกน้ำ
ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรอุ้ยง่ายอ่ะตรงนี้รอบนี้ชิวอ่ะ
อ่า
ขับรถไม่ดีไปหน่อยเพลินไปหน่อย โอเคอันนี้ปกติฮะ
หนาวค่ำคืนไม่คืนอากาศหนาว
อ๋อง่ายอ่ะ อุ้ยเอาเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ เอา
อ้าวผิดอ่ะเอา
มันมีอะไรอ่ะ
เริ่มมาเมื่อกี้มีติดปกติแน่เลยอ่ะ
มันคืออะไรพระหายเหรอ
อ๋อไม่ ไม่รู้ดิมันคืออะไรอ่ะอ๋อเริ่มใหม่อีกแล้วอุ้ยวนลูปอยู่เที่ยงคืนอีกแล้วอ่ะ
พระเนตรหายเหรอ จาก
ตายแล้วว่ะ
เราน่าจะนอนอยู่บนรถเนี่ยแหละข้ามมันทั้งคืน
<laughs> เราจะออกจากเส้นทางตรงนี้ได้ไหมฮะเอาแล้วไง
ไม่นอนอยู่บนรถนี่แหละเดี๋ยว
อุ้ยมันมีอะไรไหมต้องคอยสังเกตอ่ะเราต้องคอยสังเกตเอาแล้วไงฮะจะพ้นคืนนี้ไหมเนี่ย
ที่อยู่บนรถ มองไม่เห็นทางที่ไป
โอเค
นอน
ฟังเพลงไปก่อนนะสนุกเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายโอเค
ยังไม่เคยรู้จัก
โอเคอันนี้หมู
สิ่งที่เราโอ้ยเร้าใจเหลือเกิน
<laughs> เราใจโอเคอันนี้ไม่มีสิ่งผิดปกติฮะตีหนึ่งแล้ว
แสงไฟที่มา ทางช่วยหน่อย
เรามาแบบเร็วๆเลยฮะเร็วๆเลยฮะรอบนี้
มันเธอฟ้าบางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยแป๊บ
ถอย
อันนี้มันบางหลากหรือบางจากเราเรือหรือเราจอจาน
ไหนอ๋อมันเขียนผิดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคบางจาก
มันก็พิมพ์ถูกนี่บางจากถูกแล้ว <laughs> ตกใจ
ตาลายแล้วสิ
อ๋อป้ายถ้าเกิดชื่อมันเขียนผิดก็ผิดปกติได้เหมือนกันเนี่ย ใช่ใช่
เออ
นี่อะไร
มาเลยดูศาลาดิ
ปกติป่ะมีใครมาลำอยู่ตรงนี้ไหมไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่ม
ป่ากล้วยอ๋อป่ากล้วย
ี
โอเค อันแน่อันแน่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะพี่ตานีเหรอ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอู้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละใครเอาอะไร
โอ้โหโอเค
มามัดไว้ที่ต้นตานีไม่ใช่ละโอเคโอเคผิดปกติฮะอ๋อที่ป่ากล้วยก็มีสิ่งผิดปกติฮะปึ๊บ
โอ้โห ไป
ลมเย็นพัดมาเบาๆ
แสงไฟไปเข้ามาโอ้โหเพลงนี่ก็ดีเหลือเกิน
เพลงพอดีอ่ะ เพลินอ่ะ เฮ้ยตีสองผ่าถูกอ่ะ
ฉันคนเดียว
โอเคนี่ต้องสังเกตตั้งแต่ป้ายเลยเหรอถูกไหมป้ายถูกไหมถูกโอเค
ไม่ว่าจะนานเท่าใด ว่าเป็นไม่ไปไหน
<laughs> ไม่ไปไหนแล้วตอนนี้
เสียงเครื่องนี่มึงแค่ 2 ทุ่มเอง
เนี่ยผิดปกติไหม โอเค ตีสองไม่ใช่สองทุ่ม
เอ้ยตีสองโอ้โทษที
<laughs> อันนี้มีผิดปกติไหมฮะ โบสถ์เป็นไงฮะลองดูก่อน
เอ๊ะ
โบสถ์ปกติไหมฮะลองดูมีใครนั่งอยู่บนหลังคาโบสถ์ไหมฮะลองดู
มองไม่เห็น มีแต่
ไม่มีนะโอเค นะฮะอุ้ยอันนี้
ที่เส้นทางนี้
ถ้างี้ก็ปกติเลยฮะ อันนี้ถือว่าปกติไหมอ่ะ
สุด
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีวันสิ้น้
โอ ยลงข้างทางเออ
เอ้ยโชเฟอร์มันจะตกเลยเอ้ย อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
ขับไวไป
เดี๋ยวนะฮะ
อย่าไวไปนะวัยรุ่น
เดี๋ยวมันจะศูนย์หนึ่งขับมาเที่ยงคืน
อ๋อ
เฮ้ยผิดปกติ
อ๋อ what the hell
เอ้าอะไรอ่ะเที่ยงคืนอีกแล้วอ่ะเขา
โชเฟอร์
โอ้โชเฟอร์
อยากให้มันมีแบบเปลี่ยนคนขับ
เปลี่ยนได้เดี๋ยวให้พันวีขับบ้างเดี๋ยวรอผ่านนี้ก่อน
เจเวนเมนมาปอยด้ว้ยปอย
โอเค โอ มันมีช่วยดูด้วยเนี่ยว่ามีอะไรผิดปกติอะ
ไม่มี
โอ้ชัวร์ปะเนี่ยอันนี้ผิดปกติไหมเฮ้ยกล้วย
เดี๋ยวขอดูปากกล้วยเข้าปากก่อน
ปลากล้วยปลากล้วย โอเคมีอะไรไหมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
โอเคโบสถ์ไม่มีอะไรโอเค
และไม่มีลิงด้วย
เอาเอ้ยเจ้าเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ลิงกิน ว้าวว้าว โอ้ what the hell
อะไรอะไรอะไรตกใจโอ้ยขนลุกเลย <laughs> อะไรอะไรอะไรตกใส่หลังคารถไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ปกติแล้ว
โอ้ my god
<laughs> อะไรตกใส่หลังคารถ
มันติดรถด้วยอ่ะมันติดบั๊กอ่ะ
โอ้เฮ้ย มันเหรอ
มันติดบั๊กอ่ะ
มันเกาะอยู่บนหลังคาไหนอยู่บนหลังคารถเหรอ
ไม่ติดข้างๆรถเลย
ไหนไหนไหน โอเค
มันไม่ได้ติดบนหลังคา มันติดข้างๆรถอยู่ด้านในรถเลยอ่ะ
โอเคโอเคฮะ โอเคตีหนึ่งอันนี้ถูกต้องโอเค
อ่า
วันนี้มันเห็นชัดเจนอ่ะอันไหนที่มันแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะดูยากเหมือนกันนะ
เออมันดูยากนี่
โอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขับช้าๆนิดนึง
ไม่มีอะไรโอเค รถก็เร็วซะเหลือเกินกดนิดเดียวเอง โอเคอันนี้ปกติไหมฮะลองหันดูหน่อยดูหน่อยปกติไหมถ้าเกิดไฟนีออนมันเปลี่ยนสีก็ใช้ได้นะฮะ
โอเคนี่สีขาวมันไม่ได้เป็นสีแดง
ก็ถือว่าผิดปกติ โอเค โอเค
ป่ากล้วยไม่มีอะไรไม่มีลิงมากินกล้วยแถวนี้
โบส ก็ไม่มีอะไรฮะโอ้ยสบายอันนี้น่าจะปกติฮะไปได้เลยฮะ
ใส่ป้าฝาไปบ่ได้
ไป เขาบอกว่าไฟหน้าสาดไปข้างหน้า
อ๋อ
เฮ้ยจะเบรก
เอ๋ว
อันนี้คือปกติอันนี้คือปกติ
ทิ้งเงียบใจกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเสียสมาธิเพราะเพลงนี่แหละ
โอเค ตีสอง <laughs> เสียสมาธิเอาปิดได้นะปิดได้นะ นี่ปิดโอ้โหเงียบโอ้โหได้ใช้สมาธิฮะ
ไม่เอามันวังเวง โอ้ย เปิด
เปิดกับเปิดนะโอเค
มีไหม
โอเคโอเค อุตส่าห์ปิด
อ่าเดี๋ยวดู
เฮ้ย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  ศาลาไฟสีแดง
อ่าสีแดง
โอเคไฟสีแดง
ก็ว่าอยู่ตอนแรกก็เป็นสีแดงเพราะฉันเข้าอันที่มันไม่มีอะไรเลย
น่ะ อ๋อโอเค
เข้าทางซ้ายเสยเลย
เพราะฉันไม่เห็นหน้าสายไงเพราะพันมีนั่งอยู่ใช่ไหม
ตอนแรกมันมีคุณคิดว่ามันเป็นสีแดงอยู่แล้ว
ไม่มันผิดปกติฮะผิดปกติฮะไฟสีแดงเหรอ
มันสมองมันบอกว่า
มันสมอง
เฮ้ยมันปกติเนี่ยไฟสีแดง
ไม่ปกติแล้วไฟสีแดงโลกขนาดนั้นอะ โอเค
ปกติ ตกกะติอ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 ิ
ตกกะปิ อ้าวตีสามแล้วโอเคโอเคเฮ้ยหมูอะทำนี้หมูอะอุ้ย
เย้ เว้ยเอาโว้ยเอาโว้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
what the fuck man
เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
what the fuck ดงดูไหน
อุ้ยอะไร
shit man
อะไรทำไมหลุมเยอะจังอะอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ย
เว้ย
อุ้ยใครอยู่บนหลังคารถ
แก่บ้าน้ำลาย
อุ้ยอุ้ยใคร
คนแก่คนแก่
อุ้ยขนลุกเลย คนไหนคนแกอยู่ไหนมองไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยอุ้ย
แก่สปีดแก่สปีด เขาชนรถตุ้มตุ้มตามตามอยู่เนี่ย
ยังไม่โอ้ยใครมาตามคอรถอ่ะเอ้ยดูอุ้ยอุ้ยผิดปกติแล้วโอ้ยรถโอ้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถจะพังแล้วเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายยายยาย
ผิดปกติแล้วผิดปกติแล้วถ้ามาขย่มรถขนาดนี้ไม่ใช่แล้วโอเค
โอ้พังรถตุ้มตุ้มตามตามระเบิดกันมาตายตกใจ
ตกใจเลยฮะ โอเคตีสี่แล้วตีสี่แล้วไปเลยฮะ โอ
เออ้
ขนลุกเลย
อะ ตรงนี้
โอเค มีไหมมีอ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรดูทางซ้ายด้วยนะ
จะใช
ดูด้วยฮะพันมีคอยดูศาลากับนี่นะฮะศาลากับป่ากล้วยนะฮะประชานดูโบสถ์ทางนี้ฮะมันมีโบสถ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
่ กินปากกล้วยเข้าปาก
มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรโอเคเฮ้ยหมูรอบนี้น่าจะไม่มีสิ่งผิดปกติฮะ
อ่าไม่มีปิกกบปกิ
ผิดปกติ <laughs> อันนี้คือปกติโอเคฮะไปเลยฮะ
ปกติ
ปกติปกติโอเค เดี๋ยวซ้ายได้เลย อุ้ยถ้าผ่านอันนี้ก็จะเช้าแล้ว
ปกติ
โอ้ยตี 5แล้วเย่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 ตี 5จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วตั้งใจตั้งใจอุ้ยเราจะออกจากลูปนี้ได้แล้วโอ้รออันนี้เดี๋ยวเอาอย่างงี้
ลูบยาวค่ำคืนมิดมืด
ลูปนรกอะลูปนรกเส้นทางอะโอเคตรงนี้มีใครไหมมีใครมาลำอะไรอีกไหมโอเคไม่มีฮะ
มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะโอเคฮะ
อ่า
ต้นกล้วยเป็นไงต้นกล้วยปกติต้นกล้วยปกติ
ไม่มี
โอเคโบสถ์ก็ปกติฮะโบสถ์ปกติฮะ
ไม่เห็นโบสถ์
โอเค มีมันโบสถ์ทางขวาเนี่ยมันมีโบสถ์ด้วยนะวัดอะมีวัดด้วยอะ
ท่านมีเห็นแต่กำแพง
เอาเหรอ มีฮะโอ้ยอันนี้
สาดไฟข้างหน้า
แสงไฟสาดไฟข้างหน้าฮะ
เราจะมา แล้
เออ
ว
ช่วยขับรถ
จะชนเอ้ยโชเฟอร์เอ้ย
ชนอย่างเดียวเลย โอเค เฮ้ย6 โมงเช้าแล้วเย้เย้
เย้ 6 โมงแล้วทำไมบ้านทำไมมันยังมืดอยู่เนี่ย
โอ้ยยังมืดยังมืดอยู่ฮะยังมืดอยู่ฮะโอเคโอ้โหรอบนี้น่าจะต้องยากแน่เลย
บางจากโอเคบางจาก
หวังว่าจะไม่มีอะไรละโอ้โหไม่มีอะไรฮะโอเค
เส้นทางนี้
ตรงนี้
ไม่ได้มา
โอเคฮะอ๋ออันนี้ไม่เฮ้ยไม่มีสิ่งผิดปกติเลยอ่ะเฮ้ยง่ายอ่ะสบาย
ว้า จะไป
ตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหม
จะ เด้อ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 
โอ้โบสถ์มีอะไรไหมไม่มีอะไรฮะ
ขับอีก ไม่มีไม่มี
โอเคโอ้ยรอบนี้ปกติฮะไปได้เลยฮะลุยลุยลุย โอเค ไปฮะไปเลยฮะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ดูไฟสีแดงซะด้วยสิ ขอโทษสิ
โอเคไปแล้วฮะ
โชเฟอร์
เดี๋ยว อุ้ย 6 โมงแล้วอุ้ยผ่านปะเนี่ยผ่านปะเนี่ย
ว้า 7 โมง
ผ่านปะเฮ้ย7
ว้าโอ้
โมงเช้าแล้วเย่โอ้สว่าง
ว้า 7 โมงแล้ว
โอ้แล้ว นี่เราก็เห็นแล้วเนี่ยว่าข้างๆทางมีอะไรบ้างอ๋อมีศาลาหนึ่งนะฮะโอเค
โอ้
แล้วก็ตรงนี้มีศาลาที่สองอะ
ว้า โอ้
เฮ้ยเพลงเปลี่ยนด้วยเพลง
โอ้
เฮ้ยเพลงเปลี่ยนด้วยโอ้ยนี่ป่ากล้วยแล้วก็นี่ไงโบสถ์ลูกเห็นโบสถ์ป่ะ
อ๋อ
อ๋อมีวัดมีวัดตรงนี้ด้วยโอเค
อ๋อ ก็ว่าอยู่เห็นแต่กำแพง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเพลงก็สดใสด้วยโอ้แจ๋วว่าโอเค
คือคน อืม
ถึงจุดหมายแล้วเย
วิ่
้
เอาจะชนต้นไม้แล้วโอ้
โอ้ จะเลี้ยวเข้านะ โอ้ผ่านนะโอเคเราพ้นจากหลุมนรกนี่ละ
อ่านี่คือคนที่กำลังจะไปบางจากเหรอดูหน้าตาแต่ละคนด้วย
<laughs> ไม่ใช่ เป็นทีมงานผู้สร้างฮะโอ้ โอเคฮะเกมโอเคฮะ
อ๋อ คนไทยปะเนี่ย
เออน่าจะใช่แหละมั้งฮะคิดว่า
อืม
โอเคเดี๋ยวรอบนี้จะให้พันหมีลองขับดูเอาไหม
โอเค
โอเคมาสนุกฮะสนุกฮะแบบเนี้ย
นะเดี๋ยวมีลองขับบ้างเดี๋ยวจะวิ่ง4x100ปื๊ดไปเลย
โอ้เราเจอ <laughs> เจอเหตุการณ์ขับดีๆนะขับดีๆนะ
ยังไม่พร้อมเลย
มาแล้ว
อ๋อดีมาแล้วอ่า
โอเคตกใจ โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยมาเป็นผู้โดยสารมาแล้วมา
โอ้
<laughs> หันคอไปหันคอมา
เอ
เลยฮะขอเปิดเพลงนะขอเปิดเพลง
เอาไปเลย โอ้ลำบากว่ะโอ้ยลำบากโอ้
ลมเย็นพันมาเบาๆ อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวโอ้
ขับรถ
ยค่อยๆขับฮะค่อยๆฮะ
บางจากโอเค
บางจากปกติ ศาลาปกติฮะไปเลยฮะไปเลยฮะประชันดูให้ฮะไปเลยฮะ ไปหน้าสาดไปข้างหน้า ด้านซ้ายปกติฮะโอเคฮะโอเค <laughs> บังคับรถก็ยากแล้วไหนจะต้องมองอีกโอเคฮะ โอเค
มีอะไรปะ
อ๋อไม่มีอะไรฮะทางขวามีอะไรไหมไม่มีโอเค
อ่า
ดงกล้วยโอเคฮะดงกล้วยปกติ
ดงกล้วยป่ากล้วยเข้าปาก
ดงกล้วยปกติ <laughs> เฮ้ยมันจะลงข้างทางนะค่อยๆไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคปกติเลี้ยวซ้ายนะฮะถ้าไม่ปกติก็เลี้ยวขวานะฮะ
โอเค
โอเคซ้าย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 
ว้า ว ว้าดิบอ่ะดิบอ่ะ
แล้วโอเค เฮ้ยหมูอ่ะ
ว้าว
ง่ายอ่ะ โอเคโอเค
คุณยายสปีจะมาไล่กัดรถ
โอเคค่อยๆไปฮะก็ไปบรรจาเป็นไงอ๋อโอเคไปบรรจาโอเค
ว้าบางจาก
ศาลามีอะไรไหมไม่มีอะไรโอเคปกติฮะไปเลยฮะ
โอเค
ฮะ ฮะ
มองไม่เห็นทางโอ้
โอเคโอเคอ๋อศาลาปกติฮะเฮ้ยเสียง
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้ว <laughs> ไปเลี้ยวขวาเลยไม่ปกติแล้วมีถ้ามีกล้าแล้วไม่ใช่แล้ว
อีกา อีกา กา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  กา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 
ไปเลยฮะจะมาวิ่งเลาะข้างทางทำไมล่ะฮะนี่มัน
มันไปไม่ได้มันติดล้อข้างทางเนี่ย
ริมฟุต เอาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา ลบ
มันติดล้อข้างทางรถ
ตกแท็กอะวิ่งตกแท็ก โอเค
อ่า ไหม
ผ่านโอเคมีอีการ้องก้าก้าด้วยเมื่อกี้ผิดปกติฮะ โอเคฮะ
ว้าบางจาก
โอเคป้ายมันจากปกติฮะโอเคฮะ
บางจากไม่ใช่บางกาก
โอเค <laughs> บางกะอย่าออกมาซ้ายมากเลยฮะมันจะตกเลยเนอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตาลาย
มันบังคับยาก
โอเค โอเคทางซ้ายปกติฮะโอเคฮะโอเคฮะ นะฮะ ทางซ้ายมีอะไรไหมฮะ
แม่
ดงกล้วยปกติฮะดงกล้วยปกติฮะ โบสถ์เป็นไงฮะโบสถ์เป็นไงฮะ
โอเคโอเค
โบสถ์ปกติดงกล้วยปกติไปเลยฮะอุ้ยง่ายอันนี้ มียากกว่านี้ไหมฮะ
ทำ เราอยากได้แบบ
ท้าทายอ่ะ ทางซ้ายนะ
มีช้างมาชนรถก็ทำเสียงก็โอ้
โอเค ทางซ้ายทางซ้าย
ย
โอเคโอเคโอ้โห
หันมามาโกยเลย
หันมาโกยโดยแปลว่าอะไร
โอ้เพลงมัน
โอเคฮะอ้าวผิดมีสิ่งผิดปกติอ่ะ
เราใช่ อ่า คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ้าวเอากลับมาเที่ยงคืนเหมือนเดิมแล้วอ่ะอะไรอ่ะเอาไปเลยครับไปเลย
เบลอ อู้เสียวตูด
อะไรอ่ะ
เสียวเสียวตุ๊ด
ดูยากดูยากโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
เนี่ยค่อยๆไปฮะ เออทำไมจะออกขวาตลอดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีนางห้ำนางห้ำ
อ้าวนางรำนางรำผิดปกติแล้ว
นางห้ำนางห้ำ
นางรำผิดปกติแล้วเฮ้ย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 ทำไมมันเฮ
เอ้ยเอ้ยเอ้
้
ย
ยเฮ้ย
เอ้ย มันตกยากอ่ะ ตกยากอ่ะ
ตกกลางทางตาย
โอ้ ตกข้างทาง
เร็วอ๋อมีวิญญาณลอยออกจากร่างด้วย
โอ้ยลอยลอย อ่าโอ้โอ้ติดติดโอ้
วิญญาณลอยออกจากร่างเฮ้ยวิญญาณเข้าลอยเข้าร่างแล้วลอยเข้าร่างแล้ว
ทำไมร่างเราเป็นอย่างนั้นอ่ะดิ้นดิ้นดิ้นกระเดวกระเดว
เฮ้ยเอาเราต้องเดินเข้าร่างตัวเองด้วยเหรอเอาคืออะไรปักเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
เอา มีภาพช้า อ๋อพามีไปไหนอะรอด้วยดิเอาขับไปไหนเอาทำไมพ่อชานหมุนเฮ้ยทำไมพ่อชานตัวอ่อน
อ๋ออ๋อนี่ ขับรถรถติด รถติด รถติด
เฮ้ยทำไมพ่อชานตัวอ่อนอยู่งั้นอ่ะอุ้ยเราเป็นวิญญาณสิงสู่อยู่กับรถแล้ว
อันนี้มันสิ่งผิดปกติไหมเนี่ย
บักไปเนี่ยบัก
อ๋อ ไปแล้ว
เฮ้ยเราออกนอกแบบได้ด้วยเหรอโคตรเจ๋งอะ
เธอออกได้ไป
เย้ไปเลย
โอ๊ย โอ๊ยขึ้นไม่ได้ไป
กลายเป็นเกมตลกไปแล้วตอนนี้
ไป
ตัวก็ดอกแดกดอกแดกอยู่ในรถ
ไป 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 เออโอ๊ยตัวก็เริ่มกินเสีย
โอ้ย สั่งงั้นนะ
อันนี้ก็ดิ้นอยู่ เออไป
เอา โอ้ย
โอ๊ย ไป
โอ้ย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 
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปอย่างนี้แหละเอา
อ๋อ
ไปอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้นะ
เออ
เอากดออกกดออกโอเคฮะโอ้
โอเคฮะ
โหสรุปเราสิ้นชีพอยู่ข้างทางฮะ
ใช่ฮะพอดีว่าโชเฟอร์มือใหม่ขับไม่ค่อยเก่งนะ
มือใหม่หัดขับเลยฮะล่วงข้างทางไปเลยฮะติดบั๊กเลย
ลวงข้างทางจนเป็นผีสิงสถิตรถแล้วก็ดิ้นดิ้นกระเดวกระเดวอยู่บนรถ
แต่แบบ แต่แบบนี้ฮะมันจะมีเหตุการณ์สุ่มนะฮะมีมากกว่านี้นะฮะถ้าใครอยากรู้ต้องมาเล่นแบบนี้เองนะฮะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะฮะ
เย้ เย
ฝากกดไลค์กด้แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะนี่เราต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่เย่เย่
ฮะ ใช่
<laughs> ล่วงข้างทางเฉย
ลวงข้างทางโทษทีโชเฟอร์ขับไม่ดี
เย่ ชานเกมเมอร์